สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนะคะที่กำลังติดตามทางช่องของเฮานะคะ
ครับผม
โสดเบิ่งกันครับตาไปดูเอี่ยมต้องพ่อเฒ่าห้ามาท่าน
เอามืออื่นไปนำบ่มืออื่นคุณพ่อไปนำบ่มืออื่น
ค่ะมื้อนี้นะคะเป็นงานหยังนะคะผู้ลางคนเพิ่นก็บ่รู้จักนะคะฉลองครบรอบนะคะหอปู่ชีพขาวเลขที่998นะคะเด้อ
998 ครับ
998 นะคะ เด้อขามยามดีนะคะ
ครบรอบจักปีแล้วแม่ครู่ครับผม
ประมาณ67ค่ะ
6-7 ปีครับผม
67ค่ะ
ได้โอกาสเลือกงามยามดีมือขึ้นมือดีเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ก็ขอให้แม่ครู่ลำลำรวยๆเด้อครับผม
สา ธุสมพรปากของไอเซียนอ๋องนะคะค่ะไอหนุ่มโคศกผู้รูปหล่อนะคะค่ะวิทยุ
ครับ ครับ 96ครับผม
FM
ครับ96น้ำแซ่บได้ดูครับ
96 นะคะผู้ใดอยากฟังเพลงแม่ครู่ขอไปได้แม่นบอก
ครับอยู่ตรงนั้นขอได้เลยครับไม่ได้หลายผลงานเพลงน้ำกันครับ
ค่ะขอฝากไว้นะคะ
เอาเพลงเดียวหน่อยแล้วก็ได้
ผลงานก่อนล่ำก่อนใหม่ของแม่ครู่กับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะคะอดีตรักกุหลาบแดงนะคะ
อดีตรักกุหลาบแดง
ค่ะพร้อมกับ คือเหตุจังซีนะคะ
คือเอเจนซี่
แล้วก็หัวอกแม่ห้างหรือว่า
ครับพอไปห้าง
หักแม่ห้างนะคะ
ครับหักไปห้างก็มาแล้ว
ค่ะหลายผลงานก่อนล่ำนะคะ
เป็นเพลงที่ ครับหลายๆก่อนล่ำที่โด่งดังในสถานีวิทยุพี่น้องขอดีแท้ๆนะครับโดยเฉพาะอ้ายขอส่อมใจ
ค่ะ ขอดีแม่นบ่ ค่ะอายขอสมใจแต่ว่าสำหรับมื้อนี้นะคะแม่ครู่สิร้องให้ฟังอีกผลงานเพลงหนึ่งนะคะคิดฮอดไอ้คนขางัวเพราะว่าไก่ลงขา <laughs> คิดฮอดมือสังหารนะคะเป็นผลงาน
ครับ
อีกเพลงซ่าๆ
ขอบคุณสดๆจะบายนะครับผม เชิญครับ
น้องจำได้ดีวันนั้นที่น้องแต่งงานหัวใจเรารานเมื่อเห็นอายนั้นน้ำตาไหลนองภาพในเหตุการณ์วันนั้นเขาประคับประคองอายว่าอยากลืมน้องแต่อายต้องเป็นมือสังหาร หลายปีผ่านไป จำได้น้องไม่เคยลืม น้องอยากสิยืมอ้อมแขนพี่ชายคนจนวันนี้เสียหลักคนฮักที่ว่าดีมากล้น ต้องมา ยืนน้ำตาหล่นคิดหอดคนที่เป็นมือสังหาร
พ่อหันกล้องทางนี้
น้องจำบ่ลืม
พ่อหันกล้องกลับหลัง
เหตุการณ์ที่มันผ่านมา
หันหลัง
นับหลายเวลา อดีตหวนมาวันนี้ต้องคืน บทเรียนสั่งสอนให้น้องน้ำตาไหลซึมคิดว่าไอ้นั้นคงลืมงานกินดองของน้องกับเขา อยากกลับไปหา ผู้ชายคนที่ลงบัว อดีตมืดมัวผู้หญิงคนนี้มีรักที่
เอามาหอยไว้ทำไมกันเนี่ย
ข่าวอยากให้ไอ้กอดน้องยังคือพ่อตอนเป็นบ่าวสาวเมื่อนี้รู้สึกมันหนาวคิดฮอดความเก่าเด้มือสังหารค่ะขอบคุณหลายๆเด้อแต่โมเอ้ยเวทีแห้งสูงเด้อนี่พวกมาให้แห้งเตี้ย ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
อยากให้เราเด่นๆน่ะนะ
มาเลยน้ำใจจากเจ๊แตงโม น้องจำบ่ลืมวัน ผ่านมา นับหลายเวลาอดีตหวนมาวันนี้ค่ำคืน บทเรียนสั่งสอนให้น้องน้ำตาไหลซึมคิดว่าไอ้ คงลืมงานกินดอง
โอ้ยคอยถือเงินแล้วดอก
ของน้องกับเขา อยากกลับไปหา ผู้ชายคนที่ล้มบัว อดีตมืดมัวผู้หญิงคนนี้มีรักที่ข่าว อยากให้ไอ้กอดน้องยังคือพ่อตอนเป็นบ่าวสาวเมื่อนี้รู้สึกมันหนาวคิดฮอดความเก่า เด้มือสังหาร ติบมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวที เสียยิ้มอันนี้ของเสียยิ้ม ยิ้มแล้วรวยพร้อมกับ น้องวันนะคะค่ะขอขอบคุณหลายๆผลงานก่อนล่ำ ผลงานเพลงนะคะ คิดฮอดมือสังหารลองท่าเอาวันนี้เป็นการ โชว์วงของทีมงานลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์หอมหวนเทพรุ่งเรืองเมื่อนี้พ่อกับอาจารย์สมจิตบ่อทองอาจารย์เฉลิมพลมาลาคำมาแน่นะคะ รออีกจักหน่อยนะคะเด้อ ค่ะ มาคุณพ่อ
เอาปิดไปก่อนไว้แต่ต่อ ครับกันร้อยใช่ไหมครับเป็นการโชว์วงนะครับเนาะแอดทีมขออนุญาตปิดเสียงตัวบุญเจ้าข้าวครับ
กุหลาบแดงยังมันคม ยังคิดถึงตั้งแต่กี่ มาปีนี้ได้นั่งเสือ คิดถึงเขาก่อนปี
อ้าว ขอบคุณหลายๆด้วยคุณแม่เด้
เขาเคยห่วมสัญญากัน
อ เมื่อไหร่พวกไง
กุหลาบแดงคือพยาน สิฮักกัน บ่ไม้ บางแต่เป็นอย่าง บอกคืน ขอ ซีไม่ได้ป่ะอาจารย์ โอเคป่ะ
อ้าวอดีตรักกุหลาบแดงผลงานก่อนล่ำก่อนใหม่นะคะ
อดีตที่เคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาพันธ์จะ เล่นงาน อายฝากดอกไม้ไว้เพียงกลาง วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควงหรือไม่เคยห่วงก็คอยอยู่นา อาย คอยเจ้าขึ้นมา14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
ยังจำได้น้องบ่เคยลืมสัญญากับพี่ใช่เอ่ยใช่ตั้งแต่ปีก่อนกี่ใจมันหักความอยากอยู่รวมคนห่างสัญญาอยู่หัวหน้ากันบ่มีวันลืมได้14 กุมภาพันธ์วัน ไม่ว่างานที่เป็นคนไกล กุหลาบสีแดงให้แทนใจ น้องอยากจำได้อดีตชายคนเดิม
ใจแค่เพิ่มจะน้องความหลังปีไก่ยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบให้สู่คนนั้นบ่ลืม
ว่าลืมน้องบ่ลืมลงยังรักมันคงด้วยสัจจวาจา น้องนางอย่าคา14 กุมภา
พามันวาเลนไทน์อยู่มันคงแสงทองเดินก้าวดงแสงสีมันไกลไอ้คนนี้อย่าคิดน้อยใจหากหมายว่าใครอกตรม
อายเอ๋ยอย่าจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้อายอย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแหงหวังอย่างสอง เสียงคือเสาเป็นสีเงาเงาคำเบาบ่เสือนใช่เอ๋ยใช่น้องสิครับกับคุณปีหน้าพบกัน
ให้หวังหัว ใจเสียอีกไม่มีผู้หญิงคนหนึ่งกลับมา เมื่อไรจะหวนกลับมาเมื่อไรจะหวนกลับมา14 กุมภาวันวาเลนไทน์
เฮ็ดจังไดสิกลับไปไว้หูว่าไอ้ไว้อยู่เป็นจังไดก็สิฮักน้องสู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหักคนเดิมคิดตอดละนาคิดน้ำนางนอง สินั่งของ เอ้ยคอยเจ้า
ขอฝากผลงานก่อนล่ำชุดใหม่นะคะ อดีตรักกุหลาบแดง ผ่านไป
นำขุบเหนือ
<laughs> โอ้อาจารย์คือเก่งแท้
ขนาดว่าได้ซ่อมใส่กัน
แล้วค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีเด้อค่ะสุผู้สุคนขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกๆคนค่ะ
สาธุสาธุ
บอกเลขแน่ว่าเตียง <laughs> บอกให้มันถือมันบอก ท่านบอกว่าถือมันสีหนาว <laughs> แม่นมันไม่ใช่เตียงไปทางไหนล่ะไม่ใช่เตียงเงียงเงาหาก็บ่เห็นเป็นยังก็ไปอยู่ทางข้างแท้ ย่านผู้ใดอยู่
รอบนี้ผมเอากุหลาบแดงให้ฟังอีกนะครับกุหลาบแดงแล้วก็ที่ลงไปแต่งตัวใส่ชุดหมอลำมา อีกรอบสองนะครับพบกับอาจารย์เฉลิมพลต่อ
คนที่ใส่คนที่ไปใส่ชุดพระเอกหมอลำนะคะจบก่อนนี้นะคะ